ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ภารกิจของเราเดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกล เข้าดำเนินการก่อสร้างเส้นทางในพื้นที่เป้าหมาย เพื่อให้ประชาชนได้สัญจรไปมา และนำพืชผลทางการเกษตรออกสู่ตลาด และได้ทำการก่อสร้างอาคารบริการน้ำดื่มภายในโรงเรียนในพื้นที่เป้าหมาย เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในโรงเรียนในการซื้อน้ำดื่ม และให้ครูนักเรียนมีน้ำดื่มสะอาดไว้บริโภคที่เพียงพอ ณ พื้นที่เป้าหมายการปฏิบัติงาน หมู่ ห้า หมู่ สิบ หมู่ สิบเจ็ด ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบเอ็ด สำนักงานพัฒนาภาคสาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่นักเรียนคณะครูและราษฎร ที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาว เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์และช่วยเหลือในเบื้องต้น จำนวน หนึ่งร้อย ผืน ระหว่างหน่วยราชการและประชาชนในพื้นที่ ณ โรงเรียนบ้านสถาน ตำบลสถาน อำเภอนาน้อย จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เข้าพิธีส่งมอบบ้านผู้ยากไร้ ร่วมกับบริษัทน้ำตาลสุรินทร์จำกัด บริษัทไฟฟ้าสุรินทร์จำกัด ได้ดำเนินโครงการน้ำตาลสุรินทร์เราช่วยกัน ปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้ยากไร้ ให้แก่นางกันดาสมส่วน และนางโนนรักชื่อดี ซึ่งได้ดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมีนางทรงลักษณ์วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธี ณ บ้านระลมระไซตำบลปรือ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ